คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงและมีคำหยาบคายมากนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ฆาตกรกำลังเปิดคลิปอยู่แป้ง
สวัสดีครับวันนี้นะ
แน่นอน
ไม่
คะผมเจอ
เออผมเจอพี่แป้งครับผมผมกำลังจะเล่นกับพี่แป้งครับผมจะมาไล่ฟัน
ด้วยนะคะ
แน่ใจหรือเปล่าว่าเป็นพี่แป้งตัวจริงอาจจะตัวปลอมก็ได้
พี่แป้ง เออ ผมมากับพี่จุ๊บแจงมากับพี่กิตและพี่ไมค์การเดียนด้วยอะครับ
โดนฆ่าแน่
น่าจะเป็นตัวจริงนะครับเนี่ย
คือแบบซ่อนตัวก็ไม่มิดอะเพราะว่ามีคนรอบข้างที่ชื่อ
เกลียดอะ
ตั้งงานตามาก
สลึงยังแพง
อุ้ย
อุ้ย
แล้วมันเกิดอะไรอยู่ข้างบนกันหมดเนี่ย
เจอทุกคนเลยอ่ะ
แจงเอา
คือแล้วแล้วแล้วอยู่มันกระเด่นเป็นตะงาน
แล้วยังไง
เขาหน้าจุ่มหน่อยเขาหน้าจุ่มหน่อยเออเจอกันเจอกัน
โอ้ย
<laughs>
คือถ้าตายก็คือตายกันจนหมด
ผมขอ ผมขอตีตัวออกผมขอตีตัวออกห่างก่อนนะครับ
ฉันต้องเลือก
มันมามันมา
เฮ้ยเฮ้ยฆาตกรเป็นตัวปืน
มันมามันมา
อุ้ย
มันมามันมา
นั่ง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 ตัวปืนมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยลุงเป็นลุงเหรอ อุ้ยเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ลุงอย่ายิงผมลุงอย่ายิงผมลุงนี่ Call of Duty อีกแล้ว
ตาโถ
คือเราแบบ ถ้า
เราหลบอยู่ที่เดียวกันก็ไม่มีไงต้าต้าต้องหนี
ไม่ได้ไม่ได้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 
ต้าต้องออกไปที่อื่น โอเคเสียงหัวใจไม่มา
ลุง Call of Duty อ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย แยกกันปั่นก่อนดีกว่าแป้งว่า
ได้เพราะฉันน่าทำพัง
โอเคฉันจะหนีหนีเธอ
ปามปามปาม
ตกลงแยกกันปั่นหรืออะไร
ในการปั่นเลย
แยกกันปั่นต้าตัวต้าต้องเอาโทเทมนะพี่ไม้ไม่ได้บอกเหรอ
บอกบอกแต่ก็ไม่รู้จะ
นี่ไงตรงบ้านเล็กมีโทเทม
เดี๋ยวปั่นก่อนปั่นกับใครไม่รู้ว่ากับคนดำ
นี่
คนดำคือจุ๊บแจง
ถ้าเกิดโทเทมระเบิดปุ๊บอุ้ยตกใจ
อุ้ย
วิ่งเลย
อุ้ย
อุ้ยแต่แมวมาแล้วนะ
คือมันเห็นกีตาร์ยัง
แมวมองไงแมวมอง เฮ้ยฆาตกรเห็นแป้ง
อุ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
มันยิงมันยิง
ทำไง
ต้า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 ดึงไปที่สิ่งกีดขวาง
ไม่ไม่มันไม่มีสิ่งขวางสิ่งขวางใดๆตรงนี้
โอ้แสดงว่ายืนยืนโล่งเลย
โอ้โหโอ้โหต้าโดนแล้ว
หายแล้ว
แล้วคือเพื่อนเต็มเลยฉันเห็นเพื่อนเต็มเลย
ต้าโดนแล้ว
ตรงเนี้ย
มันทำอะไรไม่ได้ไง
เฮ้ยมันพาพาต้าลงห้องวี
อ้าว
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยแป๊บหนึ่ง เอ๊ย เดี๋ยวลงไปช่วย
ยี่ห้าตังค์ยี่ห้าตังค์
มันพาต้าลงห้องวี
เฮ้ยเอาว่ะ
แป๊บหนึ่ง แจงอยู่ใกล้
มันไปไม่ถูกอ่ะมันไปไม่ถูก
ๆ ลากลากก่อนลาก
ต้าฟื้นตัวเองก่อนนะ
เอาพี่ใกล้เสร็จแล้ว
ตาดิ้น ตาดิ้น
ใกล้เสร็จแล้วครับผมหนึ่งเครื่อง
โอเคโอเคหลุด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 
เฮ้ยยังไง
อ่ะ
อะโถ
ตาได้มาห้าสิบตังค์แล้ว
อะไร เอ้ยได้แล้วนี่คือยื้อเวลาให้คนอื่นอยู่จริงๆอ่ะไม่ได้แบบไอ้นี่หรอก
พี่กิต ปะ
โอ้โห
นะโถเฉย
คือคุณนี่นอกจากจะเก่งแล้วยังปากดีด้วย
ๆ <laughs> มันไม่ปล่อยฉันแล้วอ่ะ ใจร้ายจัง
ใครอยู่แถวต้าป่ะ
พี่พี่พี่
พี่กิตกำลังไป
โอ้อยู่อยู่กันทุกคนน่ะสามคนฉันเห็น
กีตาร์
ฉันอยู่ไกลจากเธออยู่
กำลังจะมาช่วยกีตาร์แล้ว
แล้วตาต้องไปวิ่งไปทางไหนอะซ้ายหรือขวาดี วิ่งไปทางขวาดีกว่า
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปนู้นทางนู้นทางนู้น
ซ้ายเหรอแต่มันไม่มีอะไรเลยนะซ้ายอะ
เออทางนู้นไป ฮิวตัวเองก่อนฮิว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 
มันไปนะ
มันไปไหน
พี่กีมันใกล้มากเลยตรงเนี้ย
มันไปน่าจะไปหาป่า
มันยังไม่มองมันยังไม่มองมันยังไม่มอง มันยังไม่มองนะยังไม่มอง
อยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยรอบบ้านเลยแต่อยู่ปั่นอยู่ข้างในบ้าน
พี่กีมันตุกตัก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 
เฮ้ยมันมีโทเทมไฟ
มันมอง ยัง
กีตาร์ไปกีตาร์ไป
มันมีโทเทมไฟ แป้งปลดอยู่
อ้วหนู
อู้อู้แล้วนี่เราโชว์ตัวเลยครับนี่เดี๋ยวโชว์มัสกอน อุ้ยอุ้ยเฮียมันยิงใคร
ว้าย
ไม่ใช่โทเทมทำลายโทเทม
โทเทมโทเทมระเบิดโทเทมระเบิด
โอ้ยระเบิดโคตรแรงอ่ะ
เครื่อง
โทเทมไฟอะ
อ๋อ
ตอนนี้มันตามใครอยู่ปะ
ไม่
ไม่ปั่นอยู่ในบ้านจะเสร็จอะไรเครื่องนึง
มัน มันน่าจะไปที่โทเทม
อันนี้ปั่นแล้วนี่
เสร็จเสร็จเสร็จ
มันมาที่โทเทม
เราต้องไปให้ไกลจากเครื่องที่เสร็จ
เพลงเสร็จมันอยู่ในบ้านกีตาร์มานี่
ไปตามพี่กิตดีกว่าเว้ย
มันมาที่โทเทม
ก็
มันไปแล้ว
เดินดีกว่าเดินดีกว่า เฮ้ยมันตึกตักมันมอง
โอเค
พี่กิตพี่กิต
เฮ้ยกีตาร์กีตาร์กีตาร์ ฮุระจอยฮุระจอยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรคือฮูราจ้อย <laughs> ศัพท์ใหม่วัยรุ่นเนาะ
เอ้ยยังกี่ ตบไปโอ้โห
หิวตีนวัยรุ่น
หิวตีไปรุ่นเลยกู
<laughs>
ว้ายังก็
โอ้ยระเบิดพี่กิต
เดี๋ยวโทเทมก่อนโทเทม
ว่าจะได้สูอู้หูอู้หูอู้หู
โทเทมมีต้องกด spacebar ไหม
อู้หูอู้
ไม่ต้องใช่ไหม
เฮ้ยคุณมัน trade
หู
อืม
คุณมัน trade
มันรู้ป่ะ
เทรดอะไรวะแป้งอยู่นั่นเหรอ
มัน trade กับหนูไงล่ะ
อ่าแป้งขอบคุณครับ
ไอ้คนแล้ว
พี่กิตวิ่งตรงมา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 พี่กิตวิ่งตรงมา เออตรงมาทางนั้นอะตรงมา
พี่หนีไปไหนดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กิตโอ้โหหนูลากมันมาแล้วหนูลากมันมาแล้ว
ซ้ายพี่กิตซ้ายซ้ายหักซ้ายมา เออ นั่นแหละ
เจ้าชั่วมาก
คุณนั่งคุณนั่งคุณนั่ง เฮ้ยมันหายไปแล้วว่ะ
มันมาโทเทมแน่เลยอ่ะต้าพังโทเทมมัน
อ้าว จุ๊บแจง
ไม่ไม่เตือนนะ
จุ๊บแจงอยู่ไหน
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วพี่กิตพี่กิตมาให้หนูฮิวดิ
วิ่งตรงมาดิ วิ่งตรงมาที่ใต้ปรักหักพังอะ
มันมอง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 
หนูอยู่ในบ้านเนี่ยหนูอยู่ในบ้านเนี่ย
มันมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
เอาเวแล้ว เอาเวแล้วหนูกับมันเหมือนสวนทางกันแบบจังหวะ
อุ้ย
จังหวะของหนังอินเดีย
อุ้ยมันไปที่เครื่องไปที่เครื่องไปที่เครื่องเสร็จ มันปนี้เครื่องเสร็จแป้ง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 กุ๊ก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 
ไม่ไปไหน
มานี่มานี่หันหน้าอยู่ไหนล่ะ
ว้ายอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงเป็นอะไรฮะสตีน
แป้งอยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะอยู่ข้างนอกที่เราพบเจอกันเมื่อกี้
มันอยู่มันตามต้า
พี่กิตพี่กิตเออวิ่งตรงมา
ที่เทรดกันอะ
อ๋อ
เดี๋ยวแจงวิ่งไปหา
มันตาม
หนูอยู่จุด
หยุด
ต้ามันตาม
เทรด
หยุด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 พี่กิตหยุดพี่กิตหยุด
ต้า
อ๋ออ๋อ
อย่ายิงอ้ายมันยิงมันยิงไม่โดน
อ๋อจุ๊บแจงอยู่ไหนโอ้โห
โง่
ตาคุณขี้เหวี่ยงมากอะ
ว้าย
เฮ้ยมันมองมาหาฉันว่ะ
เฮ้ยมันมองมองหรือเปล่า มันไม่มองแล้วมันไม่มอง
เมื่อกี้มันมองมาหาฉันแต่มันเลิกมองแล้ว
โอเค
พี่กิตเครื่องนี้
มันตามฉัน
ซ้ายขวา
ฉันอยู่ มันมาแล้ว
ขวา
ช่วยช่วยต้าเลยพี่กิต
โอเค
โอเคเสร็จไปแล้ว
มัน
พี่แป้งเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้
ไหนไหนไหนมันมีข้างหลังนะข้างหลังอะ
มันเหมือนมันรอมันรอคนมาช่วยฉัน
ไม่ต้องรอ พวกเราไม่มีน้ำใจขนาดนั้น
<laughs>
โคตรเลย
กลัว มัน ไปไหนพาฉันไปห้อยแล้วคุณไปห้อยแล้วห้อย
พี่กิตรอช่วยเลยแจงปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่ ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ใกล้ด้วย
No ฉันต้องดิ้นรนแล้ว
แป้งมันมอง
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
มันอยู่แถวต้าอยู่มันอยู่แถวต้า
มันมองอยู่มันมองกีตาร์อยู่
มันเฝ้าเลยมันเฝ้ามันปันอีกทีด้วย
โอ้ยมัน มันหน้าจุ่มมันหน้าจุ่ม
มันจูม
ชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ล่อล่อล่อมันล่อมันมันมามันมา
แต่มันหายไปแล้วตอนเนี้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่กิตช่วยเลยพี่กิตช่วยต้า
ต้าไป
ไปทางไหนดีทางไหนดี
ทางนี้ของขัวขัวขัวมาขัวขัวขัว
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแป้งลอยเดี๋ยวแป้งลอย
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
มันไม่ตามพี่พี่แป้งหยุดพี่แป้งหยุด
เฮ้ยมันจับกีตาร์ไปแล้วกีตาร์ไม
ทำไมมารู้อ่ะ
่
ไม่ไปอย่ามายุ่งกับกู
พี่กิตยังอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารไหม
อ้าว โว้ย
หายแล้ว
ปล่อยกูตายไปเลย
ไปไปปั่นเครื่องสุดท้ายต่อต่อ
เฮ้ยกีตาร์เฟสสามแล้วกีตาร์ตายแล้ว
เครื่องนู้นเหรอ
ตายแล
ข้างบนข้างบน้นี้มีป่ะ
ว
ไม่มีไม่มี เอาไม่เอากูติดอะไรเนี่ยกูติดอะไรวะเนี่ยจะช่วยซะหน่อย
อ๋อเอาแต่กู
ทำไมเขาเจ็บสองขั้นอ่ะหรือเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เสร็จ
เสร็จนะ
กีตาร์ไปแล้ว
เออ
พี่ต้าไปหวัง
อีพาตังฉันอย่างน้อยก็ให้สองบาท
ข้างบนนี้มีป่ะ
ไม่เจอนะ
นั่นนะ
ไอ้เครื่องเราก่อนหน้านั้นน่าจะเสร็จอยู่นะ
ยังอ่ะ เลยเหรอ
นู่นมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ฮะ
เออมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ผู้ชมล่ะ
มันเห็นฉันไหมอะ
สนุกอะไรล่ะสนุกหรือเปล่าสนุกเลย
ไม่เห็น พี่แป้งไปไปปั่นเครื่องเก่า
ไปปั่นเครื่องเก่าเลยฉันทำลายโทเทมตรงนี้เดี๋ยวมันจะมาหาฉัน
อีกเครื่องหนึ่งเครื่องสุดท้าย
ลูก นี่รับสิทิ้งอ่า
แจงปั่นเครื่องไหนก็ไม่รู้เนี่ยเครื่องใหม่ด้วย
ไม่เครื่องนั้นดิไอ้เครื่องข้างหลังอะ
อ้าวสวัสดีครับ
หาไม่เจอแล้วอะ
โอ้โหตกใจหมดเลย
ไม่เจอเหรอจอจอ
สวัสดีครับลุง
อืม
เราปั่นไปแล้วนะ
ว้าย
ไอ้โอ้จะยิงจะยิงโอ้คอดิวตี้ไอ้สัตว์โอ้ยิงไม่โดนครับผมผมนี่สะท้อนกลับครับ
นี่
damage สุดยอดเลยครับผม
เลี้ยวซ้ายเมื่อกี้
นี่ไงจอจอ
อู้อูอีอาร์โอโอ
ตามพี่กี้อยู่
อ๋อมันอยู่ใกล้กัน
โอ้
พี่ไหมเห็นพี่ไหม
โอ้ อาจารย์โอ้โอ้โห
เมื่อกี้ต้าก็ทำแบบนี้เลย
เอ๊ย
อย่าเพิ่งปั่นเสร็จนะเดี๋ยวมันตาแดงช่วย
กะจะ กะจะใช้
จริง
พี่กิตก่อน
แบบ skill การเดินสวนเป็นไงล่ะโดนโบก
พี่กิตยังรอดอยู่ใช่ปะอันนี้รอบ
มันเดินสวนไม่ได้
รอด
สองใช่ปะ
ตาแรกตาแรกตาแรก
แรก
สองแล้วเปล่าแรกเหรอ
แรก
แลกหมดเลยทุกคนเพราะว่าต้าโดนคนเดียวไปสามร้อย
พอก่อนพอก่อนจอจอพอก่อนอุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ตูดเอ้ย
รอก่อนไงล่ะ
มันมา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 ไปช่วยพี่กิตมันมาเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวพี่รอ
โอเคๆไอ้เหี้ยมันมองว่ะ
อุ้ยมันพังมันพัง
พังเครื่องพังเครื่องอยู่
ไอตูดมึก
มันกลับมามองแล้วมันกลับมามองแล้ว มัน
พี่กิตไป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 
มันมาแล้ว
พี่ปั่นต่อนะพี่ปั่นต่อนะ ไม่รอแล้วนะ อุ้ยมันหันมองอ่ะ
มันมันตามพี่
มันมองมันมองแจง
มันตามพี่กิตว่ะ
มันตามพี่
พี่แป้งปั่นเลย
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
โอเคๆ
โอเค เอาเครื่องไกลเครื่องใกล้ เดี๋ยวแป้งเครื่องใกล้ก่อน
จะบอกว่าไงดี แจงประตูที่ไม่ใช่ประตูพี่แป้งอะ
ติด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 
โอ้โหยิงกูอีกแล้วมึงยิงกูอีกแล้ว
พี่กิตมันจุกแถวๆนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอีอีอาทิ้งแทงวะระแบงแบง
พี่กิตดึงไหม
ประตูประตูแป้งเสร็จแล้วประตูแป้งเสร็จแล้ว
ดียิงทีตึกแบงแบง
พี่กิตวิ่งมาพี่กิตวิ่งมา
วิ่งอะไรล่ะครับ
มามาประตูแป้งประตูแป้ง
ประตูไหนครับผม
ประตูแจ้งเสร็จแล้ว
ประตูไหน
ประตูไหนล่ะครับ
ประตูแพ้
โอ้อีเออ
พี่กิตประตู
เออ ไม่ได้แล้วไปเลยไปเลยอู้
ต้องแบบมีความ มีความซิกแซก
ไปเลย
ว่าติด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 
มึงอย่าตีกูนะ โอ้โห
จุ๊บแจงออกเลยจุ๊บแจงออกโอ้โห
พี่กิตจะถึง
ช่วยได้ปะวะ
เราช่วยพี่กิตไงอะ
แล้วว่า
ตาแดงปะพี่กิตตาแดงปะ
ไม่แดงไม่แดง
ไม่แดงนะ
โอเคเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูรอช่วย
โอ้ยมันไม่อุ้มมา
มันอยู่กับพี่กิตปะ
มันไม่อุ้ม
อุ้ม
มีแฟนสองเดี๋ยวหนูรอช่วยเดี๋ยวหนูรอช่วยเลย
มาอุ้มแล้วอ่ะ อุ้มแล้วอ่ะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยไปที่ประตูไปที่เอ้าไม่ไม่ไม่ไปที่ประตูแล้ว
มันมาประตู
มันเฝ้าแล้วครับ
เฝ้าเลยเหรอ
อ่า
มันมาประตูมันมาประตูไป
ไปไปประตูอ่ะ แล้วก็วนกลับ
แต่มันก็อยู่แถวนี้แหละมันใกล้อ่ะ
เดินวนครับผมเป็นเอ่อสามรอบ
มันเฝ้าพี่แป้งออกเลย
ออกเลยดีกว่าเรา
มันเฝ้า
โอ้
มี
มันเฝ้า
ยหันมาตีทีหนึ่งด้วยหมั่นไส้อย่าแค้นเรา
คูณ
นายอย่าแค้นเราเลย นายแค่ยิงนายแค่ยิงว่าวเท่านั้นเอง
ไปไปออกเลย
<chuckles>
เออแย่ โอ้ยิงซ้ำกูด้วย
แย่
แขนจัด
ได้คะแนนนิดเดียวเองอ่ะทำไม
มากี่ตัว
มันคูณร้อยด้วยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้หรือว่าเฉพาะฆาตกร
ได้ มองอะไรไม่เห็น ช่องฉากมืด
จะบอกฆาตกรเปล่า
อ๋อแสดงว่าไม่คูณ